โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เล่นกับฟองสบู่ ความคึกคักของตลาดหุ้นในปลายปี 2553 ซึ่งเห็นได้จากดัชนีราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรง บวกกับปริมาณการซื้อขายที่สูงลิ่วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้คนเริ่มถามกันมากว่าตลาดหุ้นตอนนี้เป็น Bubble หรือฟองสบู่หรือยัง ผมคงไม่ฟันธงไม่ได้ว่าตลาดหุ้นในขณะนั้นเป็นฟองสบู่หรือไม่ ข้อพิสูจน์นั้นจะมาในภายหลัง ถ้าเวลาผ่านไป 2-3 ปี ดัชนีตลาดหุ้นตกต่ำลงกว่าปัจจุบันมาก เราก็บอกว่าตลาดในช่วงปี พ.ศ. 2553 เป็นฟองสบู่ แต่ถ้าดัชนียังสูงกว่าปัจจุบัน นั่นก็หมายความว่าตลาดหุ้นในปี 2553 เป็นช่วงตลาดกระทิงที่มีเหตุผลและพื้นฐานรองรับ การคาดการณ์ว่าตลาดในขณะนั้นเป็นฟองสบู่หรือไม่นั้น ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ ประสบการณ์ในอดีตทั้งของต่างประเทศและของไทยเองก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่เซียนหรือนักวิชาการระดับโลกก็อาจจะยังทำนายผิดได้ ดังนั้นผมจะไม่คาดการณ์แต่จะอธิบายจากสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของการเกิดฟองสบู่แต่ละครั้งว่าฟองสบู่หุ้นนั้นมักเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร 1. ฟองสบู่นั้นมักจะเกิดขึ้นเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญระดับปฏิวัติเทคโนโลยีของโลก เช่น การเกิดและเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจไฮเทคและ .com ในสหรัฐ หรือการเปลี่ยนไปในเรื่องของโครงสร้างการทำงาน หรือธุรกรรมทางการเงิน เช่น เรื่องของการบูม การแปลงหนี้ผ่อนบ้านให้กลายเป็นตราสารซับไพรม์ในสหรัฐหรือถ้าจะพูดให้ใกล้ตัวและเห็นได้ชัดเจนก็คือการเปิดเสรีทางการเงินของประเทศไทยในปี พ.ศ. 2533 หรือเมื่อ 21 ปีก่อนที่ทำให้เงินต่างประเทศไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นและก่อให้เกิดฟองสบู่ที่ใหญ่ที่สุดในช่วงปลายปี 2536 2. ฟองสบู่จะเกิดไม่ได้ถ้าตลาดเงิน “ตึงตัว” นั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดสูงและเงินหายากฟองสบู่นั้นมักเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดเงินมีสภาพคล่องสูงและอัตราดอกเบี้ยในตลาดต่ำมาก การกู้เงินมักทำได้ง่าย มีการปล่อยกู้ให้กับลูกค้าอย่างไม่เข้มงวดในด้านของความสามารถในการใช้หนี้คืนและหลักประกันมากนัก สถาบันการเงินมักจะแข่งขันกันปล่อยเงินกู้ทำให้ยอดการปล่อยกู้เติบโตสูงกว่าปกติ การที่เงินหาง่ายนั้นทำให้นักเล่นหุ้นสามารถเพิ่มการซื้อหุ้นได้อย่างไม่จำกัด โดยการใช้หลักทรัพย์ที่มีราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นหลักประกันในการขอกู้เพิ่ม ซึ่งก็กลับไปซื้อหุ้นต่อไปเรื่อยๆ 3. ฟองสบู่มักจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฟองสบู่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 15-20 ปีมาแล้ว ซึ่งเท่ากับ 1 ชั่วอายุคน เหตุผลก็คือเมื่อฟองสบู่ครั้งล่าสุดแตก คนในรุ่นนั้นก็ขาดทุนกันหนักมาก แทบจะล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัวจำนวนมากออกจากตลาดหุ้น และสั่งสอนลูกหลานว่าตลาดหุ้นเป็นสถานที่ที่เลวร้าย และไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นเลย นักลงทุนที่ยังเหลืออยู่ก็จะระมัดระวังมากในการลงทุนและคิดว่าหุ้นมีความเสี่ยงเสมอโดยเฉพาะเมื่อราคาปรับตัวขึ้นไปมากฟองสบู่ลูกใหม่ที่จะมามักจะเกิดขึ้นจากนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยประสบกับเหตุการณ์ฟองสบู่แตกมาก่อนพวกเขาไม่เคยประสบกับหายนะของการลงทุนดังนั้นเมื่อตลาดหุ้นบูมมายาวนานและการปรับตัวลงของดัชนีหุ้นเป็นครั้งคราวในระยะเวลาสั้นๆมักจะตามมาด้วยการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงและสูงกว่าเดิมอีกทำให้นักลงทุนรุ่นใหม่เหล่านี้ฮึกเหิมจนนำไปสู่การเป็นฟองสบู่ในที่สุด 4. ฟองสบู่มักเกิดขึ้นเมื่อนักลงทุนละทิ้งวิธีการลงทุนที่คำนึงถึงมูลค่าที่แท้จริงของกิจการ สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการที่ตลาดถูกยึดครองโดยนักลงทุนที่ขาดความรู้และประสบการณ์ในการลงทุน พวกเขาจำนวนมากเป็นคนที่อาจจะเรียกว่าหาเช้ากินค่ำแต่เข้ามาเล่นหุ้น โดยที่เห็นและคิดว่าการลงทุนซื้อขายหุ้นเป็นสิ่งที่ง่ายและสามารถทำเงินได้รวดเร็วกว่าการทำงานปกติของตัวเอง ไม่ว่าแหล่งหรือสาเหตุของการเกิดฟองสบู่จะมาจากไหน แต่ฟองสบู่ทุกครั้งจะเกิดขึ้นจากนักลงทุนที่ซื้อหุ้น เพียงเพราะหุ้นมันกำลังจะขึ้น กระบวนการนั้นทำให้คนโหมเข้าไปซื้อหุ้นอีก ซึ่งทำให้หุ้นขึ้นไปอีก กลายเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ จนกระทั่งเชื้อเพลิง ซึ่งก็คือเม็ดเงินสด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินกู้ยืมหรือมาร์จิ้นในการซื้อขายหุ้นหมด ซึ่งก็คือจุดที่ฟองสบู่แตก และทั้งหมดนั้นก็คือวงจรของฟองสบู่ที่มักกินเวลาหลายปี วิเคราะห์จากสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยในเวลานี้ ปัจจัยในการเกิดฟองสบู่ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ผมเห็นว่ายังไม่ชัดเจนนัก 1. ผมยังไม่แน่ใจยังไม่เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างทางเทคโนโลยี หรือการเงินอะไรมากนัก 2. ในด้านของสภาพคล่องทางการเงินนั้น ผมคิดว่าประเทศไทยในขณะนี้มีสภาพคล่องที่สูงมาก และถือได้ว่าอาจจะเป็นปัจจัยในการก่อให้เกิดฟองสบู่ได้ แม้ว่าในขณะนี้การใช้เงินกู้ยังไม่สูงมาก อย่างไรก็ตาม เม็ดเงินสดที่อยู่ในกระเป๋าของนักลงทุนเองก็มีเหลือล้น และพยายามหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินที่ได้ดอกเบี้ยต่ำมาก 3. ผมคิดว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดหุ้นวันนี้ เป็นคนที่ไม่ได้สัมผัสกับสภาวะฟองสบู่แตกในช่วงวิกฤตปี 2540 ดังนั้นมีโอกาสที่พวกเขาจะมองโลกในแง่ดี และก่อให้เกิดฟองสบู่ได้ 4. เรื่องของการมองในด้านของมูลค่าหุ้น ในข้อนี้ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยยังไม่ถึงจุดที่คนไม่สนใจมูลค่าพื้นฐานของหุ้น เห็นได้จากการที่ค่า PE ของตลาดยังไม่สูงเกินไปที่ 14-15 เท่า นอกจากนั้นหุ้นที่ผลการดำเนินงานไม่ดี ราคาหุ้นก็ยังไม่ปรับตัวขึ้นเท่าไรนัก นอกจากนั้นคนที่เข้าตลาดหุ้นเร็วๆนี้ก็ยังไม่ใช่กลุ่มคนที่หาเช้ากินค่ำแต่เป็นคนที่มีเงินพอสมควร ข้อสรุปของผมก็คือ มีปัจจัยที่อาจก่อให้เกิดฟองสบู่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ดังนั้น มีโอกาสที่หุ้นจะขึ้นต่อไปเป็นกระทิงที่ยาวนาน ทำให้คนที่ไม่อยู่ในตลาดหุ้น หรือรีบออกจากตลาดเสียโอกาสไปมาก เช่นเดียวกัน มีโอกาสที่มันจะกลายเป็นฟองสบู่ที่ทำให้คนที่มีหุ้นอยู่เสียหายหนัก เมื่อพบว่าฟองสบู่แตกและตัวเองหนีไม่ทัน คำแนะนำของผมก็คือ ในภาวะแบบนี้ควรถือหุ้นที่มีธุรกิจที่มั่นคงปลอดภัย มีกำไรดีเสมอแม้ว่าฟองสบู่จะแตก หุ้นเหล่านี้ แม้ว่าในช่วงที่ตลาดขึ้นแรงต่อไป จะไม่ให้ผลตอบแทนที่ดีสุดยอด แต่ถ้าเกิดฟองสบู่แตก มันจะฝ่าอุปสรรคไปได้ ความเสียหายจะไม่ถึงกับหายนะ 6 พฤศจิกายน 2553 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร